เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกิจกรรม คาราวานวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์กลางแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดค่ะ เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์กลางการแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดเปิดศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดออกขุดลอกคลองระบายน้ำและตัดต้นไม้ที่กีดขวางเส้นทางน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ ที่ศูนย์กลางการแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดโดยได้รับเกียรติจากนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์และนายสุวรงค์วงศิริผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เป็นผู้กล่าวความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยดร.เทิดเกียรติจินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาแขกผู้ร่วมงานและนักเรียนโรงเรียนต่างๆจากห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตากกว่า หนึ่งพัน คนที่เข้าร่วมกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้โดยกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาจึงขอเชิญชวนผู้ปกครองโรงเรียนทุกแห่งในจังหวัดตากพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้า และส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ สร้างจินตนาการให้กับเยาวชน ได้พบกับประสบการณ์ใหม่นอกห้องเรียน กิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ ถือเป็นกิจกรรมสำคัญในการกระจายโอกาสในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนในภูมิภาคต่างๆ สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมกันกับเยาวชนในส่วนกลาง ลักษณะของการจัดกิจกรรม จะเน้นถึงการสร้างประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์ที่แปลกใหม่ ที่ให้ความรู้ควบคู่กับความสนุกสนานเพลิดเพลิน ประกอบด้วย นิทรรศการทางด้านวิทยาศาสตร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมเสริมศึกษาต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นการเปิดโลกทัศน์ และสร้างมุมมองใหม่ให้กับเยาวชน ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
นะคะ เรียนที่ท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านสุวรงค์วงศ์สิรินะคะท่านรองผู้ว่านะคะ ค่ะสื่อมวลชนนะคะตอนนี้ช่างภาพ ค่ะ ค่ะ เทไปแล้วนะคะเทสารเคมีไปแล้วเดี๋ยวจะเกิดปฏิกิริยาอะไรอย่างไรนั้นนะคะค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะ โอ้แต่เสียงปรบมือค่ะพิธีเปิดนะคะคาราวานนะคะวิทยาศาสตร์นะคะค่ะ โอ้เป็นสารเคมีนะคะ ค่ะเด็กๆเห็นหรือเปล่าลูกนะ ค่ะและ งานหนึ่งชิ้นนะคะ ฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าของสถานที่นะคะของงาน นะคะ บูธต่างๆนะคะ ค่ะ นะคะแล้วก็ หลายๆส่วนด้วยกันนะคะก็สามวันติดต่อกันนะคะก็วันที่เจ็ด แปด เก้านะคะสามวันด้วยกันค่ะตอนนี้หนูๆน้องๆนะคะรับชมได้เดี๋ยวจะมี ในส่วนตรงนี้แล้วก็จะได้เดินได้สะดวกนะคะเที่ยวชมงาน ประตูด้านหลังทะลุออกไปนะคะก็จะมีในเรื่องของการห้องทดลองนะคะด้านข้างล่างนะคะด้านใต้ถุนของห้องประชุมแห่งนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะให้ให้ชมกันนะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะในส่วนของพิธีเปิดในวันนี้นะคะก็ชมเชิญรับชมกิจกรรมดีๆตามบูธต่างๆนะคะ
ได้เปรียบเนี่ยว่ะ
เทศบาลนครแม่สอด เปิดศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ระดับตำบลแม่สอดค่ะ ที่เทศบาลนครแม่สอด นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ระดับตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยในครั้งนี้มีคณะทำงานรองนายกเทศมนตรี ปลัด รองปลัด เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด และประชาชนเข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วย โดยการจัดตั้งศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบล ได้แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบล อำเภอแม่สอด เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในระดับพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก และคณะทำงานขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก อีกทั้งประสานงานสร้างความรู้ความเข้าใจ กับประชาชนในท้องถิ่นในการร่วมมือกันขับเคลื่อนงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้ประสบผลสำเร็จ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมอันจะส่งผลให้เกิดการค้า การลงทุนที่มากขึ้น ส่งเสริมการค้าขายชายแดน และความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ดีขึ้น ประชาชนมีความสุขมากขึ้น โดยในศูนย์ประสานงานและคลินิกนักลงทุน จะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลหลากมิติจากคณะทำงานของแต่ละตำบล เข้าใจเข้าถึงข้อมูลทุกพื้นที่ ทั้งเรื่องการใช้ที่ดินในพื้นที่ การกำหนดผังเมือง โครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค การเร่งรัดขอถนน ไฟฟ้า แหล่งน้ำ เพื่อรองรับการลงทุน และเดินหน้าเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากในทุกตำบลรับ เอ อี ซี เทศบาลนครแม่สอดออกขุดลอกคลองระบายน้ำและตัดต้นไม้ที่กีดขวางเส้นทางน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้ ทางผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หน่วยบรรเทาสาธารณภัย หน่วยดับเพลิง เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ที่บริเวณสะพานดำ ถนนอินทรคีรี ชุมชนมณีไพรสน และดูดโคลนเลนในท่อระบายน้ำที่บริเวณตลาดพาเจริญ เพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝน เนื่องจากบริเวณดังกล่าว การรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันพัฒนาลำคลองภายในชุมชน เพื่อให้การระบายน้ำได้ดีขึ้นในช่วงฤดูฝน และสำหรับในพื้นที่ที่มีน้ำขังระบายยาก เช่น บริเวณตลาดพาเจริญ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่า ในเบื้องต้นได้ให้เจ้าหน้าที่ทำการดูดสิ่งปฏิกูลภายในท่อระบายน้ำไปแล้ว และยังทำอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นพื้นที่ตลาดสด มีการชำระสิ่งปฏิกูลลงท่อระบายน้ำตลอดเวลา และได้ให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดตรวจขันกับผู้ค้าไม่ให้มีการนำขยะหรือสิ่งของย่อยยากทิ้งลงในท่อระบายน้ำ โดยการให้ความรู้และตรวจขันอย่างจริงจัง สำหรับเบอร์โทรศัพท์สายตรงเพื่อรับเรื่องจากประชาชน หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด หมายเลข ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมหมายเลข ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง และกองช่างหมายเลข ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หรือสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทศบาลนครแม่สอดจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดย ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ปลัด และรองปลัดเทศบาล นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการ ประจำเดือนกรกฎาคม ในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง สิบ ชุมชน ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและหอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของเทศบาลนครแม่สอด ที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยเอดส์ได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วน ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของเทศบาลนครแม่สอด ได้ดำเนินการปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนโดยเคร่งครัด เพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าว ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้ชี้แจงถึงทางเทศบาลนครแม่สอด ได้มีการเตรียมรับมือกับปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่าง กองงานสุขาภิบาล หน่วยบรรเทาสาธารณภัย ออกทำการขุดลอกรางระบายน้ำ ตัดต้นไม้ที่กีดขวางทางระบายน้ำ ปรับขยายร่องน้ำในคูคลอง ทั้งยังจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างเข้าช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกให้แก่แต่ละชุมชน ที่ขอกำลังเจ้าหน้าที่ พร้อมรถ ขนเศษขยะกิ่งไม้ ที่ทางประธานชุมชนได้มีการขุดลอกคลองรางระบายน้ำ เพื่อเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ ซึ่งทางคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้มีความห่วงใยถึงปัญหาในช่วงฤดูฝนนี้ โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างอดีตนักฟุตบอลทีมชาติกับ วี ไอ พี นครแม่สอด เพื่อเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคมค่ะ ณ ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทางโรงเรียนสรรพวิทยาคมได้จัดงานแถลงข่าว การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่าง อดีตนักฟุตบอลทีมชาติกับ วี ไอ พี นครแม่สอด เพื่อเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม โดยมีการชี้แจงจากผู้ร่วมงานแถลงข่าวประกอบไปด้วย นายพันธาอิน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคม ได้ชี้แจงถึงจุดประสงค์ของการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษว่าต้องการจัดเพื่อเน้นความสนุกสนาน และการออกกำลังกายเพื่อสร้างสีสันให้กับงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม นายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม ได้กำหนดวันจัดงานการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษคือ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นายจิรวัฒน์มงคลจุฑาเศรษฐ์หรือสจชัย ประธานคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อนงาน หนึ่งร้อย ปี ศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม ได้ชี้แจงความสำคัญของกีฬากับเยาวชน และการจัดมหกรรมกีฬางาน หนึ่งร้อย ปี ศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม นายพรหมินทวัฒน์ชัยยานันท์ นายกสมาคมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และเพื่อนได้ชี้แจงถึงอดีตนักฟุตบอลที่มาร่วมงาน หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม ได้แก่ นายนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ อดีตนักเตะฉายา สิงห์สนามสุพัชราไสย นายปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตนักเตะ สิงห์หน้าหยก นายขจรพลเวช นายชาญวิทย์ผลชีวิน นายสุทธิพงษ์โกษากุล เป็ดเชิญยิ้ม และยาวอยุธยาเป็นต้น ทางด้านนายชัชพีแหเกิด ที่ปรึกษานายกสมาคมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและเพื่อน ได้กล่าวสนับสนุนการจัดงาน หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคมว่าให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง จัดค่ายเยาวชนรักพงไพร ห้องเรียนธรรมชาติ ในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และแหล่งเรียนรู้ทรัพยากรและธรรมชาติ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ นายธเนศเวชมาหะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมค่ายเยาวชนรักพงไพร โดยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยมีมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นแกนกลางในการประสานงานหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานคร กรมตรวจบัญชีสหกรณ์และกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกันพัฒนาหลักสูตร เยาวชนรักพงไพรนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจถึงความสำคัญ และประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้ และเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนตระหนัก รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ส่งเสริมให้สถานศึกษาได้ใช้แหล่งเรียนรู้ทางทรัพยากรและธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และปีที่ห้าของโรงเรียนในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดค่ายในครั้งนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ การฝึกปฏิบัติเป็นรายบุคคล และรายกลุ่ม เพื่อให้รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ การฝึกการตัดสินใจและรู้จักความสามัคคีอยู่ร่วมกับผู้อื่น และการศึกษาดูงานในสภาพพื้นที่จริง เช่น การปลูกหญ้าแฝก การทำฝายกั้นน้ำเป็นต้น โดยมีวิทยากรให้ความรู้แก่เด็กนักเรียน ได้แก่ เจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ และกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การจัดโครงการในครั้งนี้ มีนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง เข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ คน โดยแบ่งเป็น สี่ รุ่น รุ่นละ หกสิบ คน และมีครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นครูพี่เลี้ยง ใช้ระยะเวลา สองวันหนึ่งคืน ณ ศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ตามแนวพระราชดำริ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน หมดเวลาของการรายงานข่าวกันในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ